ให้เป็นไอ้เนี่ย
รวยไอทีตลาดสี่มุมเมืองยินดีต้อนรับสู่บริการ ซ่อมมือถือ
น้องต้องจ่าย
รวยไอทีซ่อมมือถือนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็มาซื้อเครื่องที่ร้าน เราก็บริการให้ปกตินะคะ อันนี้แม่ค้าก็มาสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้ รวยไอทีซ่อมมือถือนะคะเน้นซ่อมมือถือ อยากให้ลูกค้าทุกท่านแก้ไขปัญหามือถือ อยากให้ใช้งานได้ปกติ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็เข้ามาหน้าร้านปรึกษาฟรีเรื่องมือถือนะคะ อันนี้ก็ไลฟ์สดให้ลูกค้าชมบรรยากาศสดๆของเรา แม่ค้าก็ทำงานทุกวันนะคะไม่ได้ไปไหน อันนี้พนักงานเราก็สมัครเน็ตสมัครโปรให้ลูกค้านะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศหน้าร้าน อันนี้หน้าร้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศหลังร้านนะคะ รวยไอทีซ่อมมือถือช่างเอกวิศวกรไฟฟ้าพร้อมดูแลนะคะ ที่ร้านของเราเน้นซ่อมนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ล็อกอินมาที่ร้านแล้วก็สอบถามพนักงานเราได้ค่ะ ถ้ามีปัญหาจริงๆ ก็เดี๋ยวช่างเราจะดูแลให้เรื่องงานซ่อมอีกทีถ้าแบบเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่ได้พนักงานหน้าร้านเราก็ดูแลให้นะคะ เดี๋ยวมาดูหลังร้านกันอันนี้หน้าร้าน อันนี้หน้าร้านลูกค้าเราก็หนาแน่นเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้ใจรวยไอทีนะคะ
อีกใบหนึงอยู่ในโทรศัพท์ ไลน์
เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูนะคะบรรยากาศหน้าร้านสดๆนะคะรวยไอทีสาขาตลาดสี่มุมเมืองยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังของเราโอ้ช่างเรากำลังกินข้าวแล้วก็ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหน้าร้านรวยไอทีสาขาตลาดสี่มุมเมืองของเรานะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศสดๆหน้าร้านนะคะ ลูกค้ามีปัญหาด้านใดก็เข้ามาร้านรวยไอทีสาขาตลาดสี่มุมเมืองได้นะคะ เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่มาจากฝั่งเซียจาก YouTube TikTok ก็มาได้นะคะ อันนี้พนักงานเราก็สมัครเฟซสมัครไลน์พร้อมดูแลให้
ไม่เป็นไรก็ได้ครับประหยัดเวลาเดี๋ยวไปนั่งทำ
add ได้ไหมคะ ถ้า add ไม่ได้เดี๋ยวให้น้อง add ให้โน่ add ให้พี่เขาก็ได้ รู้สึกว่าพี่เขาสแกนไม่ได้พิมพ์ให้เลย อันนี้ก็ add เฟซบุ๊กนะคะ เข้าเพื่อเป็นงานนะคะ อันนี้หน้าร้านรวยไอทีสาขาตลาดสี่มุมเมืองตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็เวลา กลางวันนะคะ ตอนนี้ก็แดดจ้ามานิดนึง แต่ก็ไม่ทำให้ลูกค้าเรา ถดถอยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเราก็แบบมีปัญหามือถือ มาปรึกษา มีปัญหาสายชาร์จชาร์จไม่เข้าก็มา แอปเล่นไม่ได้ก็มา แอปธนาคารใช้ไม่ได้ก็มาค่ะ สัญญาณอ่อนไม่มีสัญญาณก็มาค่ะ เติมเงินไว้โทรศัพท์เติมเน็ตเติมออนไลน์ก็มาได้ค่ะรวยไอทีตอบโจทย์ให้ลูกค้าทุกอย่างนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามานะจ๊ะ รวยไอที ตอนนี้ก็ลูกค้าก็พยายาม จะเข้ามานะคะ พยายามแบบว่าให้ลูกค้าได้ดูแลกันทั่วถึงนะคะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ ตอนนี้ก็ให้ลูกค้าดูบรรยากาศหน้าร้านรวยไอทีซ่อมมือถือมีป้ายข้างบนนี้นะคะ เขียนว่ารวยไอที โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย รวยไอทีแล้วก็ซ่อมมือถือแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ สะพานหลังตลาดนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าได้ลงมาแล้วก็จะมีอาคารรถผักของเรานะคะ อาคารรถผักของเราตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้ว ตอนนี้ 16:49 นาทีนะคะ รถผักก็เข้ามาเยอะลูกค้าก็เข้ามาเยอะนะคะ ที่จอดรถแล้วก็เริ่มหนาแน่นขึ้นนะคะ ตลาดสี่มุมเมืองของเราคึกคักมาก ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าลูกค้าก็สัญจรมานะคะรวยไอทีก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าพนักงานเราก็พร้อมให้ดูแลลูกค้าทุกคนนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ลูกค้าแบบว่าเผื่อเวลามานิดนึงนะคะ เพราะว่าการโอนถ่ายข้อมูล การซ่อมนะคะต้องใช้เวลาประมาณ แล้วแต่งานนะคะ ระยะเวลาหนึ่งนะคะ เป็นแบตเป็นจออะไรประมาณนี้ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึง เวลาเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอแล้วก็ต้องมานั่ง test ว่าผ่านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะคะ ลูกค้า คือเราอยากให้ลูกค้าได้เห็นบรรยากาศกันสดๆ ดีๆ ก็เลยมาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูทุกวัน ซึ่งเราไม่มีจะมีคำพูดใดจะบอกลูกค้า แต่ว่าก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้ใจเราเสมอมาขอบคุณทุกท่าน ที่ไว้ใจให้เราดูแล อาคารรถผักตรงนี้ค่ะจะเป็น สะพานนะคะ ตรงที่อาคารรถผักสะพานนี้เชื่อมไปกับฝั่งขวามือถ้าลงไปขวามือจะไปดอนเมืองถ้าซ้ายมือ ก็จะไป ตรง ซอย ที่เกี่ยวกับไอ้ตรง รถไฟฟ้าตรง ตลาดรังสิตนะคะ ตรงนั้นผ่านไปปทุมได้ค่ะ แล้วก็อาคารรถผัก แล้วก็ให้ลูกค้าดูบรรยากาศสดๆหน้าร้านกัน มีปัญหาด้านใดก็มานะคะรวยไอทีนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ